เอ้ย นี่คุณ คนของผมบอกมาว่านะไอ้เวทกับเมียมันเนี่ยพากันไปหาท่านมาด้วยนะ
จริงเหรอคุณ นี่ไอเวทมันยอมเอาอีวิทูเนี่ยเข้าไปส่งท่านแล้วเหรอ โถเอ้ย คนเราพอมันเข้าตาจน มันก็ทำเรื่องต่ำๆได้เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ คุณวิทู คงอยากจะกลับเข้าสังคมจนเต็มแก่แล้วมั้ง
แต่ท่านไม่ได้มีอะไรกับวิทู ไอ้เวทก็ไม่ได้ยกเมียมันให้ท่านด้วย มันแค่เข้าไปขอให้ท่านช่วยให้มันได้โปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งก็แค่นั้นนะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็สายตาท่านเวลามองอีวิทู ก็เห็นอยู่ ว่าอยากจะกินมันจะตาย
ก็นั่นน่ะสิ ผมก็ไม่เข้าใจท่านเหมือนกันนะ แต่ถ้าเดาง่ายๆ มันก็ไม่ใช่ท่านจริงไหม คุณพรุ่งนี้แต่งตัวสวยๆหน่อยแล้วกันนะ ท่านตอบรับทานรางวัลของเรามาละ ทำตัวให้เป็นคนโปรดของท่านไว้ให้มากที่สุดรู้ไหมคุณสา เพราะถ้าท่านเบื่อคุณขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย บริษัทของเราก็จะไปไม่ถึงตามเป้าที่เราวางไว้
คุณชนะ คุณไม่คิดจะใช้ความสามารถของตัวเองบ้างเลยหรือไงถึงต้องใช้ฉันตลอดเวลาเนี่ย ฮะ
ผลไม้เนี่ยอร่อยดี กินเข้าไปเยอะๆแล้วไม่ต้องพูดมาก
ดังดวงอาทิตย์ที่แสนยิ่งใหญ่ หนึ่งชีวิตต้องขอเดินไป ตามที่ฝันเจ็บแค่ไหน ใจยังต้องการอยากจะไขว่คว้า เมื่อดวงอาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝัน หวังไว้กลับหายไปกับตาจบลงแล้วทางเดินที่ผ่านมาไม่มีความหมาย สุดท้ายทุกอย่างก็เหลือแค่ความมืดมน เหนื่อยล้า ทุกทน เพื่อฝันที่มันไม่จริง จบแล้วทุกอย่าง หมดแล้วทุกสิ่ง มีเพียงความมืดดำเมื่อตะวัน ตกดิน